ค่ะดาแนะนำเพราะว่ามันเป็นลายที่มีความทันสมัยอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็สาวๆใส่ได้ด้วยนะ รหัสชอชิงกอไก่3ค่ะชอชิงกอไก่3ลูกค้าจดรหัสให้ดาได้เลย ชอบรุ่นนี้จดรหัสเลยนะคะชอชิงกอไก่3และโทรมาสั่งซื้อที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะคะชอชิงกอไก่3ค่ะ 1,700 บาทนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าฟังมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะ ดามีราคาพิเศษให้สำหรับรุ่นนี้นะสำหรับลูกค้าที่ฟังคลิปนี้นะคะ 1,600 บาทนะคะ โทรมาสั่งซื้อกับแอดมินบอกเลยว่าดูจากไลฟ์สดดาชอชิงกอไก่3ค่ะ ลายผีเสื้อแขนฟิลิปปินส์ 1,600 บาทค่ะ เอาไป 1,600 บาทสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ จดรหัสให้ดาด้วยค่ะชอชิงกอไก่3นะคะชอชิงกอไก่3สีม่วงค่ะ เพราะความสวยหวานต้องเป็นสีม่วงนะ สีม่วงสวยหวานมากนะคะ สีม่วงค่ะนะคะ สีม่วงใครอยากได้งานสีขาวนะคะ สีขาวเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ สีขาวเหลือไม่เยอะเลยค่ะ เหลือน้อยมาก จะบอกว่าเหลือน้อยมากนะ สีขาว 1,700 บาทนะคะ รุ่นนี้นะชอชิงกอไก่3ค่ะ แล้วก็สีม่วงค่ะ สีม่วง ให้ดูสีม่วงใกล้ๆนะคะ สีม่วงมันจะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ เป็นม่วงตุ่นๆนะ จะไม่ได้อ่อนมากถึงขนาดแบบว่าสีม่วงพาสเทลนะคะ แต่มันจะมีความเป็นตุ่นๆนิดนึง เพราะว่าสีโทนนี้เราจะใส่ได้นะคะสำหรับคนที่ผิวคล้ำนะคะ ก็สามารถใส่ได้ แล้วก็สีที่ใส่ง่ายอีกสีหนึ่งก็คือสีอิฐนะคะ สีอิฐจะเป็นสีที่มีความเป็นสีส้มอมน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่ส้มแป๊ดนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ สีนี้สามารถเข้ากับผ้าถุงได้เยอะมากๆนะคะ คือสีส้มอิฐค่ะ แล้วก็สีถัดไปนะคะ สีเขียว สีนี้อาจจะเป็นสีเฉพาะนิดนึงนะคะ จะเป็นสีเขียวตองนะคะ ต้องเป็นสี ที่เป็นผ้าถุงโทนแบบว่าเขียวๆเหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นเขียวตองนะคะ หรือผ้าถุงที่มีลายขอบที่เป็นสีเขียวนะคะ ก็จะเหมาะนะคะ แล้วก็สีฟ้าค่ะ ฟ้าตัวนี้จะเป็นฟ้าที่มีความสดใสมากนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะว่าสีนี้คนผิวคล้ำจะใส่ได้ เป็นสีฟ้าที่ถูกออกแบบมาแล้วค่ะ ว่าให้เข้ากับผิวคนไทยมากๆค่ะ ตัวนี้เขาจะมีความเป็นฟ้านะคะ แล้วก็ลงแบบน้ำเงินไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขามีความเข้มขึ้นมานิดนึง ถ้าใส่สีฟ้าอ่อนมากๆ ดาจะลอยนะคะ ดาจะลอยค่ะ แต่ว่าถ้าสีเนี้ยคือดาใส่แล้วขึ้นเลยนะคะ มันจะส่งเสริมให้เรามีบุคลิกที่สวยขึ้นนะคะ ยิ่งคนขาวใส่ก็ยิ่งสวยนะ อันนี้คือสีฟ้าที่มีความสดใสสูงมาก จะบอกว่าสีฟ้าโทนนี้ ใส่แล้วงามมากจริงๆค่ะนะคะ ดาใส่ได้เลยนะคะนี่นะคะ สีนี้นะคะ 1,700 บาท วันนี้ลูกค้าที่ฟังดาไลฟ์สดอยู่นะคะ ตอนนี้จดรหัสชอชิงกอไก่3ให้ดาได้เลยค่ะ 1,600 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อและ F ในไลฟ์วันนี้นะคะ ชอบสีไหนบอกดาได้เลยค่ะ สีขาวก็ได้นะ สีขาวก็ได้นะ สีขาวแบบใครยังไม่เคยมีเสื้อของเราเลย แล้วอยากได้สีขาวก็จัดไปค่ะ สีขาวนะคะ สีเขียว สีอิฐ สีม่วง สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีฟ้า จริงๆจะบอกว่าสีฟ้าสวยมาก เวลาใส่เนี่ยขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหวานก็ต้องเป็นม่วงนะคะ ถ้าใส่แบบได้ตลอดก็ต้องเป็นส้มอิฐนะคะ แล้วก็เหลือง เหลืองจะเป็นสีที่เป็นเหลืองอัมพันธ์ค่อนข้างที่จะเป็นสีที่ ขับผิวมาก หลายๆแบรนด์หรือหลายๆ store อ่ะเขาชอบเอาสีเหลืองอัมพันธ์อ่ะไปเป็นสี branding ของเขาซึ่งมันเป็นสีที่มีความสวยและหรูอยู่ในตัวซึ่งสีนี้ดาก็ขายดีเหมือนกันนะคะนี่นะคะสีเหลืองเป็นแบบสีเหลืองอัมพันธ์นะคะจะเป็นแบบสีเหลืองสดแต่มีความสดใสนะคะเวลาใส่เข้าไปอ่ะมันจะช่วยขับผิวมากๆนะคะนี่ ดาขออนุญาตค้างนะคะแล้วก็เทียบสีให้ดูนานนิดนึงนะเพื่อเป็นการตัดสินใจของลูกค้านะคะนี่ เป็นลายที่ทันสมัยนะคะลูกค้าลืมเสื้อลูกไม้เก่าๆไปได้เลยนะคะเพราะว่าลายนี้ค่อนข้างทันสมัยนะคะแล้วก็มี detail ที่สะดุดตามากๆนะคะก็คือตัวน้องผีเสื้อนี่แหละนะคะลูกไม้นะคะตัวนี้ใช้ cotton เนื้อดีนะคะเป็นงาน cotton นะคะที่เป็นเนื้อเกรดดีนะคะฉะนั้นลูกค้าจะไม่พบปัญหาเรื่องเป็นขุยนะคะนอกจากไปโดนขูดขึ้นมานะเนี่ยเวลาซักเนี่ยคือเป็นขุยได้ยากมากเพราะว่าตัวเนื้อผ้าทอแน่นมากนะคะทอแน่นมากๆ20 ปียังเหมือนเดิมนะคะยังเหมือนเดิมแน่นอนนะคะเนี่ย สีไม่ซีดด้วยนะคะนี่ นอกจากเอาไปตากแดดร้อนๆนะแบบนั้นไม่ได้นะคะแบบนี้นะคะจะเป็นแบบลายผีเสื้อนะคะเห็นไหมคะค่อนข้างสะดุดตานะคะกับตัวลายที่ทำออกมานะคะตัวนี้เป็นลายที่ขายดีมากๆแล้วก็อยากแนะนำนะคะสำหรับตัวนี้นะคะรหัสชชิงกไก่3ค่ะ 1,600 สำหรับลูกค้าในไลฟ์วันนี้นะคะดาใส่สีขาวนะคะสีขาวแขนจะยกไหล่แบบนี้นะคะแขนจะยกไหล่ฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็ลงมาสอบข้างล่างแบบนี้นะคะตัวเสื้อเข้ารูปนะคะตัวเสื้อเข้ารูปนะตัวเสื้อเข้ารูปแบบนี้เลยนะคะเป็นงานกระดุมด้านหน้าคอจะเป็นคอวีนะคะ 1,700 วันนี้